สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงในรูปแบบใหม่ จะเป็นการทำกระทงจากใบมะม่วง สวยงามทำง่าย และประหยัดมากๆค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของใบมะม่วงมาพับเป็นมุมกลีบในรูปแบบนี้ ในส่วนของใบมะม่วงนะคะ เพื่อนๆเลือกใช้ในส่วนของใบที่มีใบยาวและใบกว้างเพื่อจะได้มุมกลีบที่สวยงามมากยิ่งขึ้น จากนั้น นำในส่วนของใบมะม่วงไปผึ่งลมให้มีความอ่อนหรือว่านิ่มก่อนนำมาพับกลีบจะได้พับง่าย ใบมะม่วงจะได้ไม่แตกค่ะ จากนั้นตัดฝั่งแข็งออกเพียงเล็กน้อยแบบนี้ และต่อไปหันสีเข้มออกด้านนอก และพับครึ่งค่ะ ตรงส่วนของมุมใบด้านบน เราก็จะพับสลับขึ้น แบบนี้ค่ะ จะระยะตามความต้องการและพับสลับลง ให้มุมที่เราพับขนานกันทุกครั้งที่ทำค่ะ จากนั้นก็พับสลับขึ้น และสลับลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดความยาวของแนวใบค่ะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วนะคะ ตรงส่วนของมุมฝั่งขวาก็จะได้แบบนี้ และฝั่งซ้ายเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นก็พับสลับขึ้น และสลับลง สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะได้ระยะตรงส่วนของมุมกลีบที่เท่ากันค่ะ และเมื่อได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็นำแม็กมาเย็บตรงมุมด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูวิธีการตัดมุมกลีบกันเลย วิธีการตัดในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดให้เป็นมุมเฉียงทั้งสองฝั่ง ในรูปแบบนี้ค่ะ การตัดในลักษณะนี้นะคะ เวลาเราประกอบในส่วนของมุมกลีบเข้ากับฐานจะทำให้ประกอบง่ายค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะการตัดมุมกลีบแบบนี้เลย และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของวิธีการประกอบในส่วนของกลีบกระทงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะประกอบในส่วนของมุมกลีบเป็นแนวตั้งในรูปแบบนี้ ตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของฐานกระทงในคลิปนี้ปาเลือกใช้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 5 นิ้ว และความสูง 1 นิ้วครึ่งค่ะ และปาขอเพิ่มเติมจำนวนในการพับกลีบกระทงนะคะ ในคลิปนี้ปาจะไม่เน้นจำนวนให้ว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทง และระยะการปักเรียงกลีบของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็พับจำนวนกลีบตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ ปักเรียงวนไปจนกว่าจะเต็มรอบฐาน พยายามจัดตรงส่วนของมุมโค้งของกลีบให้ได้เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะนอกจากการทำในส่วนของกระทงใบมะม่วงให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน แล้วก็ในส่วนของวิธีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆ หรือแม้แต่ การพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับดอกกุหลาบใบเตยดอกบานใหญ่ การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียวก็มีค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องกันเลยนะคะ และที่เห็นตามในคลิปค่ะเราก็ปักเรียงวนไปจนกว่าในส่วนของ มุมกลีบจะเต็มรอบฐานค่ะ ค่อยๆจัดระยะมุมให้ได้เท่ากันวนไปนะคะ และตรงส่วนของมุมกลีบตรงส่วนนี้ค่ะ ก็จะเป็นกลีบสุดท้าย และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้เข้าไปตรงกึ่งกลาง เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกไม้แบบไหน ตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ ปักเรียงแบบนี้ละค่ะวนไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะปักตรงส่วนของธูปและเทียนตรงกึ่งกลางค่ะ จากนั้นก็จะปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงจากใบมะม่วงสวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ